ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ BKK Speed นะครับ เป็นร้านหมวกกันน็อกนะครับ ตรงนี้เป็นสาขาสวนมะลินะครับ วันนี้ เราจะมาซื้อหมวกอะไรกัน เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนดีกว่า ไป โอ้วันนี้มีของมาลงเยอะเลย นี่ก็มีหมวก X Lite
ครับผม
มีหลายแบรนด์ถุงมือก็มีนะครับ นี่ใบนี้สวยอยากได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูหมวกของเรากันดีกว่า ว่าเรา ซื้อหมวกใบไหน
ของเพิ่งลง ลกๆหน่อย
ใช่ ของเพิ่งลงใช่ไหม
อืม
โอเคครับ เปิดเลยดีกว่าพี่
อ่ะ อันนี้จะได้ใส่ง่าย
<laughs> เป็น X Lite นะครับ เหลือใบเดียวด้วยใช่ไหมพี่
ๆใช่เหลือใบเดียวใบสุดท้าย
XL
ท้ายและท้ายสุด
หัวใหญ่ไปหน่อย
ท้ายอะไรเอ่ย
นี่ X Lite 803 RS ตอนนี้เป็นของใครนะพี่
เปตุชี่
เปตุชี่
ขี่ดูคาติเบอร์9
ไปขี่ดูคติเบอร์ 9นะฮะ
นั่นแหละ
มาเดี๋ยวมาดูข้างในกัน โอ้ ข้างในมันจะเป็นนวมไอ้นี่ใช่ไหมพี่เขาเรียกนวมอะไรนะ
คาร์บอน
เป็นนวมคาร์บอนใช่ไหม
คาร์บอน
ตัวนี้มันจะลดอุณหภูมิของ ความร้อนในหัวได้
อืมครับ
เขาบอกว่ามันจะเย็นถ้าสัมผัสที่ใส่ถ้าเราไม่ได้ใส่โม่งเลยอะใส่ไปมันจะเย็น
ครับ
มันจะเป็นใยคาร์บอนครับ
อันนี้พี่ตัวนะฮะก็
สวัสดีครับ
เห็นเจอกันอยู่ในที่ใน YouTube อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ได้
วันนี้ร้านรกนิดนึงของลง
ของเพิ่งลง <laughs> วันนี้ก็มาที่สวนสาขาสวนมะลินะครับ
ใช่ครับผม ครับตัวนี้ก็เป็น
อาจจะ
D-ring เหมือนเดิมนะครับ
นี่ลิงตัวนี้ใช่
ตัวนี้จะมีตัวปรับระดับนวมเป็นก้างปลาเพื่อ
อ๋ออันนี้มันปรับ
ด้านหัวครับให้มันกระชับขึ้นนะครับสำหรับคนที่บางคนหัวเล็กแก้มใหญ่อย่างเงี้ยพอข้างบนมันจะโล่งๆใช่ไหม
มันจะกระชับขึ้นใช่ไหม ครับ
เราสามารถดึงตรงนี้ลงมาแล้วก็ดึงมันจะเป็นก้างปลาดึงให้มันแนบมาที่หัวใช่ครับ
ดึง กระชับขึ้น อ๋อครับ
เพราะบางคนใส่แล้วเหมือนหัวหมวกมันตกมา
อืมครับ
เราต้องเหมือนดึงขึ้นให้มันเหมือนกับพอดีกับด้านบนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ที่คนสำหรับคนใส่แว่นก็ใส่ได้
ใส่ได้
ใส่ได้ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
มี
มีขาให้ด้วย
เว้าสำหรับใส่แว่น
ใส่ได้นิดนึง
ใส่บลูทูธได้หมด
ใส่บลูทูธได้มีหลุม สำหรับลำโพงครับเราต้องดูตรงนี้
ต้องแกะนวมมันจะมีฝาผ้าปิดอยู่
อันไหน
อ๋อไม่เห็นเนาะ เอ๊ะทำไมไม่มีวะ อันนี้ไม่มีอ่ะ
<laughs> นี่มีอยู่ด้านในน่าจะอยู่
มีอ่ะ
มันจะเป็นเว้านวมเอาครับไม่ได้เว้าลงไปในโฟม
หลังนวม
ใช่มันเป็นเว้านวมนวมมันจะหนาแล้วก็วางหลุมลำโพงได้
ใช่ วัสดุก็เป็นคาร์บอนทั้งใบเลยใช่ไหม
คาร์บอน 100% เลยครับ
ใช่
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่อะพี่
น้ำหนักประมาณโลจริงๆพอมันมีนี่ปุ๊บมันก็จะประมาณโลสี่
โลสี่
โลห้า
โลสี่กับโลห้า
ใช่
จริงๆแล้วตัวนี้มันจะอยู่ประมาณโล3ถึงโล4แต่ว่าพอดีเราเป็นไซส์ XL
ครับ
เปลือกหมวกมันจะใหญ่ขึ้น
ใช่
อ๋อ
ถ้าเทียบกับพวก XL ยี่ห้อที่เป็นพวกถูกๆอ่ะมันก็จะอยู่ประมาณโล5โล6โล7อยู่แล้ว
อืมครับ
น้ำหนักปกติมันโลสี่นะอันนี้บวก
ตัวนี้ก็จะ
option ก็ได้ประมาณโลห้าอะไรเงี้ย
โลสี่
ครับผม ตัวนี้จริงๆสามารถถอดได้นะครับ
ถอดได้ใช่ไหมไม่มีแถมมาใช่ไหมมีในกล่อง
ถอด ตัวนี้
แล้วมีชิลดำ
ไม่ใช่ในตัวนี้ชุดนี้
ตัวนี้
ก็คือสามารถปรับให้เป็นตัวที่ไม่ใช่
อ๋อชุดนี้
RS ได้บางคนแบบ
อืม
เอ้ยรู้สึกว่ามันยาวไป
ครับ
เพราะว่าจริงๆมันเอาไว้ใช้ในสนามแข่งอย่างเดียว
อ๋อมีเลยข้างหลัง
แต่ว่าจริงๆคนไทยก็คือสุดหมดแหละ แล้วก็มีชิวดำแถมให้1อัน
<laughs> อืมครับ
นะครับแผ่นกันฝ้า
นี่มีชิลดำ
อยู่ฝั่งนี้
แล้วก็
พินล็อกแผ่นกันฝ้า
แผ่นกันฝ้า
เป็นฝ้า
ครับแล้วก็ถุง
ถึงในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับน้ำยา
น้ำยา
อันนี้น่าจะเป็นน้ำยา oil เช็ด
เช็ดชิว
lubricate ไม่ใช่อันนี้เป็น lubricate ก็คือเป็นตัวหล่อลื่นพวกขอบยางครับ
อ๋อขอบยางพวกนี้นะ
เวลาใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีอาการแข็ง
อืมครับ
แล้วเวลาปิดชิวมันปิดไม่ลงเราต้องนวดนวดบ้างก็เหมือนใส่นิดนึงแล้วก็นวดเอานิ้วนวดนวดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับ
นี่มันล็อกได้ไงถ้าเกิดแบบเนี้ยมันจะแข็ง
เนี่ย
แล้วก็กดยังไม่ลงเลย
มีปุ่มล็อกอยู่ครับ
ไหนพี่ลองเปลี่ยนชิวดำใส่
เปลี่ยนชิวดำเลย
ได้ได้
มาดูดิว่ามันจะหล่อขนาดไหน
กดตรงกลางเข้าไปเลยครับ
อ๋อกดตรงกลางแค่นี้ง่ายๆเลยใช่ไหม
ใช่ง่ายๆเลย
ปึ๊บดึงออกเลย
แต่เดี๋ยวพอเปลี่ยนชิวดำมันจะมองไม่เห็น
ใช่
มันจะใส่ยากนิดนึงตรงนั้น
ครับ
มีตะกี้ที่เขาบอกว่าเป็นใยครับ
เป็นใย
เป็นใยสีตรงนี้เขียนว่าคาร์บอนเป็นภาษาอิตาลีนะ
ครับ
แต่จริงๆมันแปลว่าคาร์บอนเดี๋ยวเราดูกันไม่แน่ใจว่าตรงนั้นนี่ไง carbon fitting
โอ้
จะเรื่องลดอุณหภูมิอย่างเงี้ยแล้วก็ anti-bacteria
อืมครับ
นะครับ ในนี้
ไอพีเอฟก็เจอกับเราในช่องบ่อยแล้วนะ
เจอกันบ่อยๆครับ
<laughs> แซดพัน
ตัวหมวกรับประกัน1ปีนะครับ 1 ปีถ้ามีปัญหาจากการผลิต
สีเขียว ครับผม
อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาเคลมได้นะครับ
อืมครับ
ใช่มีสติกเกอร์ 83ติดให้ด้วยเรียบร้อย
โอ้โห มีสติกเกอร์ด้วย อุ้ยหน้าอย่างดุ
ใบนี้สวยที่ด้านหลังนะ
ใช่
ตรงกอริลล่า
นี่มันก็
นี่ตัวนี้เป็นตัว
กอริลล่าอยู่
เหมือน iconic ของตัวเปตุซี่
อืมครับ
เขาก็จะเป็นกอริลล่าอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกดอกไม้
ดอกไม้อะไรดอกไม้
พวกลายดอกไม้ของเขา สวย
อืม สวยเลยแล้วราคา
ตัวนี้
อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
22,000
22,500 ครับ
62,500แล้วสำหรับคนถ้ามีแบบคนมันอยากได้อีกอะพี่ต้อง
ถ้าลายนี้จะไม่มีแล้วครับต้องไปดูลายอื่นเอา
ไม่มีแล้วจะเป็น ใบสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
จริงๆตัว
โชคดี
X Lite ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆแหละ
อืมครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีคาร์บอนล้วนมีลายนิดหน่อยพวกลายนักแข่งส่วนใหญ่ที่ขายดีจะเป็นพวกแคทเดวี่
ครับ อ๋อครับ
นะครับแล้วก็มีพวกมิเลนดี้บ้างแต่ว่าก็ตอนนี้ก็หลักๆจะเป็นแคทเดวี่แหละครับ
อืม อืมครับเดี๋ยวใบนี้ก็เหลือใบสุดท้ายแล้วตกมาเป็นของผมเรียบร้อย
ใช่ คนใช้น้อยครับ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าแบบเห็น
ตอนแรก
รู้เลยว่าเราเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกหากับพีเอฟอยู่ เกือบไม่ได้แล้ว แต่ XL ไซส์นี้ด้วย สวยเลยครับ แล้วก็ร้าน ถ้าคนอยากเข้ามาที่สาขาสวนมะลินี่ต้องวิ่งเส้นไหนครับพี่
จริงๆมาได้หลายทางมาจาก วงเวียนใหญ่ก็ได้มาจากทางในเมืองก็ได้ทาง
ครับ
อะไรนะ นางเลิ้งอะไรเงี้ยตรงมาเรื่อยๆ
อืมครับ
ก็มาได้ก็ปักหมุดแถวๆโรงพยาบาลกลางก็ได้หรือว่าธนชาติสวนมะลิอะไรเงี้ยอยู่ใกล้ๆกัน
อืมครับแล้วก็ติดต่อทางติดต่อก็มีที่เพจ BKK
ในเพจ จริงๆจริงๆเดี๋ยวไม่รู้คลิปไปลงเมื่อไหร่แต่ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ร้านนี้จะย้าย
อ๋อจะย้ายใช่ไหมครับ
พอดีไปอยู่ตรงพระราม6อุรุพงษ์ตรงนั้น
อยู่ตรงพระรามอุรุพงศ์อ๋อ
ที่จะวิ่ง
แถวแยกอุรุพงษ์
ครับ
จากยมราชมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายมันจะไปบางนา
อ๋อ
ไม่ใช่บางนาพระราม 6
ซ้ายมาพระราม
พระรามหก
ไปตรงรามาตรงนั้นน่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยเลี้ยวซ้ายปุ๊บเจอเลย แถวนั้นจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อดังอยู่เจ้าหนึ่งอยู่ใกล้ๆแถวนั้นเลย
อืม อ๋อ
ครับเดี๋ยวติดตามในเพจแล้วกันมันจะมีประกาศ
แถวแถวทางขึ้นด่วนพระราม6
อ๋อที่วิ่งวิ่งจากจตุจักรมา
อ่า
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนั้นนะครับยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเออก๋วยเตี๋ยวเนื้อนั้นผมกินตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ใช่ใช่ อะไร
ใช่
นั่นแหละครับประมาณสิ้นเดือนนี้ย้าย
โอ้ครับ
ครับนี่ยังไม่ได้บอกใครเลย
<laughs> ก็น่าจะลงประมาณอาทิตย์หน้า
ครับผม
ครับ นี่แหละ ตกเป็นของเราแล้วสวยงาม ซู โอเค ก็ติดต่อไปทางเพจของ BKK ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ตรงนี้ โอเค วันนี้ก็พามาดูหมวกแล้วก็จัดไปแล้ว นะครับ ก็ ขอบคุณพี่เอฟแล้วก็พี่ตัวมากเลยครับ ที่หาหมวกให้วันนี้มีใบเดียวด้วย
ครับ
โอ้โห โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้ ราคาก็จับต้องได้นะฮะทุกคน ก็สั่งที่ BK ได้เลย ถ้าอยากได้ใบไหนชอบ
ถ้ามีของสั่งให้ได้
ลายไหน ได้ ถ้าไม่มีของก็หาสั่งให้ได้ แต่ต้องรอหน่อย
รอนาน
รอนานหน่อย โอเคครับ งั้นพอลาแค่นี้แล้วกัน แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ นี่พี่ตัว
สวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบาย